โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิฟ NA กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาวันนี้เราก็จะมาเดินเล่น ใช่ เดินเล่นครับผม ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ login มาทีไรก็ต้องเดินเล่นกันทุกทีนะฮะ เดินเล่นหาของไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้มันมีแค่นี้นะฮะ เพราะว่าอีเวนต์ใหม่มันยังไม่เข้ามานะฮะ เราก็เลยยังไม่ สามารถบอกอะไรได้มากนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะไป เดินเล่นบอสนะฮะ โจ๊กเกอร์เหรอ ชื่อคุณแฮะ เราไปจอยกับเขาดีไหม ไม่พูดมากเดี๋ยวขอกดยาก่อน เพื่อความสบายใจของเรานะฮะ แต่เอาจริงๆก็น่าจะลงได้อยู่หรอกนะ ไปเขาจะไล่เราไหมก็ไม่รู้นะ ลองดู แต่คงไม่ไล่เราหรอก เราก็โหดอยู่ประมาณนึงนะ <laughs> ให้กำลังใจตัวเองก่อน ไป เขาแคมป์ไหม แคมป์ว่ะ เดี๋ยว ดีนะที่จำได้ว่านั่งตัวไหน <laughs> 3 ขีดแบบนี้ หัว host น่าจะเป็นอยู่ฝั่งเรานี่แหละ ฝั่งเราใกล้เรานี่แหละ เราลงมาเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากเลยนะ เปิดก่อนได้เปรียบครับผม ขออนุญาตนะฮะ ผมก็ไม่ได้ลงเรท100นานแล้วด้วย เพราะฉะนั้น อาจ เมื่อกี้ stream เด้ง ดี มาลูก 1 2 3 4 นี่ผมคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ว่าแคร์ตีผมไม่เข้า ไม่นะ จิ๊บหายแล้ว จิ๊บหายแล้ว ทันไหม ทัน โอเคหนี แตกหนึ่งสวยพี่สวย ไม่เป็นไร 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 ฟังหลุมก็ไม่โดน โอ้ ไกลไปอีก ไม่เป็นไร ลืมบอกไปนะฮะ ที่ผมลงนี่คือโหมดปกตินะผมไม่ใช่โหมดโซโล่ เพราะฉะนั้นเลือดมันก็ยังเท่าเดิมนะ โอ้ สตันเหรอ มีเบล มีใครอีกวะเนี่ย ลืมดู อ๋อ อีวี่คาทา แลน แล้วก็เบล โอเค 1 2ผมก็ยังไม่อยากจะเข้าเยอะนะ ไม่ใช่ว่าเข้าเยอะสิ เรียกว่ายังไม่อยากจะเข้ามากนะผม เพราะผมก็นั่นไง นั่นไง <laughs> ไม่นะ โอ้ย เดี๋ยว ไลแฟร์ ไลแฟร์ นี่ กดหนีไม่ทันครับ ขอโทษครับ แตงครับ หนึ่ง ว่าแต่ หมอจะชุบเลย ขอโทษขอโทษไม่ได้เล่นไม่ได้ <laughs> อ้าวฮิวหายอ๋อฮิวอยู่นี่ สอง แต่เราก็กดยาตัวเองไว้หน่อยก็ได้ ไปแล้วรอบที่สาม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปึ้งโอเค เฮ้ยอ้าว สองครั้งเหรอ หนึ่งสองสามสี่ เออ ดีนะไม่โดน2ฮิตเมื่อกี้ตอนกระโดดออกมาไม่อย่างนั้นเยี่ยงนั้นน่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมก็ไม่ได้ตั้งออโต้นี่ทำไม มันไม่ล็อกบอสอะถูกแล้ว ใครใช้อันตีวะเนี่ย อ๋อโอเค หมดยังวะ ไม่รู้เราใช้ต่อแล้วกัน นั่นไง นั่นไง ใคร ใคร บอกมาสิใคร <laughs> บอกมาสิใครไม่รู้ ไม่เป็นไร คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะฮะ คนไม่รู้ย่อมฝึกต่างหากไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ้าว อ๋อเสาหายอ๋อเก็บหมดเลยดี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  คิดว่าได้ไหมคิดว่าได้ไหม ออกไปทำไมเนี่ยเอื้ออีกแล้วกดเลือดปั๊บโดนเลยเฮ้ยเดี๋ยว
Last shot เลยแล้วกันเรา
<laughs> ง่ายดี The Missing Soul ใครไม่รู้ไปด้วย เราไปหมดฮะตอนนี้ เราไปหมดเราไม่เกี่ยง <laughs> เราแบบตอนนี้นะสายชิลมากจะไปไหนก็ได้ไม่ไปเลยก็ได้ <laughs> แต่ถ้าไม่ไปเลยเงินมันก็ไม่เข้ากระเป๋าอะนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรคือคุณผู้ชมผมอยากจะบอกว่าตอนนี้อาวุธทั้งชุดผมนะถ้าค่าดูแลมันลดหวบเนี่ยเงินซ่อมชุดผมแต่ละทีประมาณ 800,000 เลยนะ ทั้งเซตเลยนะ 800,000 เกือบ 1M อ่ะ ไม่ใช่ง่ายๆนะ ถ้าเราไม่ลงบอสต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้กดยาลดค่าดูลาการฟาร์มแต่ละครั้งหรือการลงดันแต่ละครั้งเนี่ยได้เงินมาน้อยมาก ถ้าเราไม่ได้ของดีกลับมานะฮะ เพราะฉะนั้นทำใจเถอะครับ <laughs> ลงไปมีแต่เสียกับเสีย <laughs> แต่ถ้าลงไปแล้วได้ของกลับมาอันนี้มันดีต่อใจมันดีกับเราด้วยแหละโดยเฉพาะถ้าเราลงไปกับเพื่อนเนี้ยเราก็สามารถตั้งตีหารได้เลยหารกันได้เลยในเกมนี้นะฮะมันก็ได้เงินแบ่งๆกันไปแหละพูดง่ายๆคำถามคือ ดันนี้จะตั้งอยู่เหรอ ไม่ตั้งหรอก ไปเลยไปเลย ไปเลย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 ฮ่า one bar forever ไม่เป็นไร one bar ก็เล่นได้ ใครยังไม่กดข้ามกรุณากดข้ามเดี๋ยวนี้ หน้าจอมืดเหรอหน้าจอมืดแล้วไงอ่ะ เฮ้ใช้ดูราคาหน้า จึ๊บ เมื่อกี้เกือบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอสนี้แหละจะเป็นตัวที่2ที่ผมจะมาโซโล่อีกไม่นานเพราะตอนนี้ก็รู้สึกขี้เกียจแล้วล่ะ <laughs> เอาพูดตรงไปตรงมาเลยนะเนี่ยรู้สึกขี้เกียจเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว cancel ท่าดึงดาบออกไม่ได้นะ cancel ท่าดึงดาบออกไม่ได้นะลูก เป็นไงโอ้ยเอ้ย เดี๋ยวรู้สึกอีกแล้ว อ่ะ คือปักไปลูก ระเบิดไปฟูฟอสไม่รู้ว่าระเบิดหรือเปล่านะ จึ๊บ กวาดไปเลยลูกนั่นแหละ6หลอดโอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ นี่นะหรือ นี่นะหรือ บอส95ตอนนี้เป็นขนมให้เคี้ยวซะแล้ว1 2 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ เดี๋ยวนะ ก่อนเริ่มผมบอกว่าวันบาร์ไม่เป็นไรใช่ไหมเมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นแล้วล่ะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นแล้วล่ะ โอ้โห ไม่ได้ตะโกนมาซะนานตะโกนทีนี่เจ็บคอเลยเว้ยเฮ้ย โอเคไป ปั่นต่อไปลูกปั่นต่อไป1เอื้อนั่นไงนั่นไงมีการ delay แบบ โดนตีแล้ว2วิค่อยรู้สึกเจ็บ <laughs> โอเคไปปั่นไปลูกปั่นไปลูก เฮ้ยจึ๊บ1อ๋อโจ๊กเกอร์นี้น่าจะเป็นคนไทยปะถ้าจำไม่ใช่ว่าจำไม่ผิดสิต้องเรียกว่า เราหยุดไม่ได้แล้วปล่อยเขาไปเถอะนะฮะ ต้องเรียกว่าเขาก็ วันบาร์เหมือนกันไม่ใช่แล้วล่ะวันบาร์ทั้งตี้เลยนี่หว่า <laughs> สงสารแลนจัง แลนปั่นไม่ออกนะเนี่ย หลบเก่งนะเราอ่ะหลบเก่งนะเราอ่ะ โดนนั่นไงปาไปก่อนไม่เป็นไร เอ้าเมื่อกี้ใครตันออกมาหรือเปล่า หรือว่าตาฝาดหรือว่าตาฝาดไม่รู้ อุ้ยโอเคสวย สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ ต้องไปชุบก่อนต้องไปชุบก่อน มาตื่นลูกตื่น ตื่น ตื่นมาก่อนลูกอย่าเพิ่งนอนนะลูก ชุบอุ้ยอ่ะจบอย่างสวยงามแต่ไม่ควรใช้ <laughs> ดีนะที่ไม่ติดอะไม่อย่างนั้นนานอีกโอ้โห เดี๋ยวเขาจะว่าเราอะนะ <laughs> เอ้ามีแสงแต่ไม่ใช่ของเรา สิระดับลำดับ2มันก็ควรอยู่หรอกนะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราก็มาเล่นอีกสักตัวหนึ่งนะฮะแต่ตัวนี้ที่ผมมาเล่นก็คือบอส RAR นะครับผมชื่อเต็มว่าอะไรวะลืม แต่ก็ช่างเถอะฮะเรามาลงนี้ก็ไม่หวังอะไรมากครับผมหวังแค่ขวด80ก็พอเนาะ <laughs> หวังแค่ขวด80ก็พอไม่ต้องหวังสูงนะฮะถ้าหวังสูงนี่มันไม่เคยได้สักทีเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอเคภาวนาว่าให้ขวด80ออกสักขวดนึงก็ได้ ออกมาให้เรานะไม่ใช่ออกให้คนอื่น ไป ตอดไปลูกตอดไป ตอดหลังไป ตอดหลังไป อุ๊ยยังโดนตบอีกอยู่อีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเห็นใจกันหน่อยสิเห็นใจอะไรล่ะ เกรงใจชุดผมหน่อย มา เดี๋ยวนะทำไมผมมี buff แคมป์ไฟวะ อ๋อลืมไปนะฮะ buff แคมป์ไฟมันเป็น buff ทั้ง ตี้นะครับผมเพราะว่าตี้เราไม่มี damage นะมันก็เลยมี buff แคมป์ไฟมาให้เรา สำหรับ ผมเรียก buff คุณอ่อนแอนะฮะแต่เผอิญว่าตี้นี้ <laughs> โอเคเราจะไม่พูดถึงมัน เราจะไม่พูดถึงมันนะฮะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเรา โดนหนักนะฮะดังนั้นก็ข้ามๆไปเถอะครับผม ถือซะว่าผมไม่ได้พูดอะไรนะ ไป ค่อยๆหวดไป อุ้ยเหนื่อย อยากเปิดมูดอยู่นะเมื่อกี้ โอเคมูดพร้อมใจพร้อมเราทำได้แต่ stamina เราไม่พร้อมเว้ยเฮ้ย นะมันจะขูดอีกแล้วขูดอะไรล่ะ เป็นไงล่ะ แล้วก็ stamina เราไม่รีทำไงวะ ยังจะถามอีกว่าทำไง เอ๊ะ เมื่อกี้เรายิงอะไรไปวะ ควอนตัมป่ะ อ้าว แป๊บหนึ่งนะลูก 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 ไม่เห็นลูก ตื่นลูก อย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งอู้ ช่วยกันทำมาหากินก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เนี่ย ไป ยิง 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 ยิงเสร็จก็ปั่น ปั่น ปั่น ปั่นเสร็จ ปั่นเสร็จทำอะไรได้อีกป่าวะเนี่ย เรา บัฟไปก่อน อีกแล้วเหรอลูก นอนบ่อยจังลูก อย่านะ อย่านะ <laughs> ไอ้นี่มันฉลาด ไอ้นี่มันฉลาดหลบ หอกผมได้ <laughs> ไหนมาดูสิว่าเราได้ไหม <laughs> ได้ขวด60กับ40เหมือนเดิม โอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออยู่ด้วยเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ